ควบคุมน้ำตาลได้เมื่อเช้าวัดมาได้
ครับ
92
โอ้ <laughs> สุดยอดเลย
ค่ะ
ครับ
ก็ เริ่มต้นที่ไฟโตวี
อืม
คือเราคนเราจะต้องทำความสะอาดไส้เราให้สะอาด
อืมอืม
ตอนนี้พอเรากิน นูติก้ากินตัวอื่นๆก็จะดูดซึมไปใช้ได้ทันที
อ๋อครับคุณคิมเข้ามาที่ซักเซสมอลนานหรือยังครับ
ค่ะ สงกรานต์ปีนี้เองค่ะ
อ๋อสงกรานต์เนาะไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะก็เดือนเดียวก็รู้ผล
อ๋อ
ค่ะ ก็ สินค้าดีจริงๆค่ะ
อืม เป้าหมายธันวานี้ตั้งไว้ว่า
ไดมอนด์ค่ะ
เป็น diamond เลยเนาะยอดเยี่ยมเลย
ค่ะ ต้อง การรายได้ประมาณ 500,000 ต่อเดือนค่ะ
500,000ต่อเดือนด้วยนะ
จริงๆแล้วอันนี้ก็คือผลพลอยได้เพราะว่าปกติก็มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม อ๋อ
ผลิตอาหารสัตว์สุกร
อ๋อ
แล้วก็ผลิตลูกหมูส่งประเทศเพื่อนบ้าน
ลูกหนูนะ
ลูก
อ๋อลูกหนูอ๋อ
หมูที่เรากินค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มี
สุดยอดเลย
ร้านแยกชิ้นส่วนขายเนื้อ ที่เป็นกิโลที่ให้เรากิน
โอ้ยเก่งจังเลยเนาะ
ค่ะ แล้วก็ผลิต
อยู่จังหวัดอะไรครับคุณคิม
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นเอาเยี่ยมเลย
มี
วันนี้มัน
ปุ๋ยขายด้วยนะคะ
ฮะ
ปุ๋ย
อ๋อเหรอ
ผลิตปุ๋ยขายด้วย
โอ้ยสุดยอดเลย มีอะไรที่คุณคิมไม่ขายบ้าง
คือ เราเป็นนักธุรกิจคืออะไรที่กิน
ครับ
เราต้องกินอยู่แล้วเพื่อสุขภาพเรากินเพื่อให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นกินแล้วเราได้กินฟรี
ครับ เออ อืมอืม
ชอบแผนธุรกิจตรงนี้ค่ะของ
อ๋อ
Success More ที่ให้เรากินฟรี แล้วก็คือเราแค่บอกต่อคนไม่กี่คนเราก็
อืมอืม
ประสบความสำเร็จแล้ว
โอ้เยี่ยมเลยตอนนี้เป็นตำแหน่งอะไรนะคุณคิม
เจ้าของฟาร์มค่ะ
หมายถึงที่ Success More นะที่ Success More มีเข็มหรือยังตอนนี้ หรือเพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้นเนาะแต่ว่าตั้งเป้าคือ
บอส
อ๋อเป็นบอลนะ นี่เป็นทีมงานใช่ไหม
ทีมงานค่ะก็คือมีน้องๆเดินตามเรามา
อ๋อ
เราก็
อืม
ทำให้คุณภาพชีวิตน้องๆเขาโอเค
มันดีขึ้นเลยเนาะอ่า
ก็ทุกคนมีความสุข
ครับ
คือความสุขที่สามารถแบ่งปันถึงกันได้
โอ้สุดยอดเลยคุณคิมไอ้ diamond ธันวานี้เนี่ยทำเพื่อใครครับ
เพื่อลูกค่ะ
ลูกมีลูกกี่คนครับ
สองคนมาด้วยตรงนี้ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงไหนเอ่ยสองคนมา
มีลูกสาวกับลูกชาย
อ๋อลูกสาวแล้วก็ลูกชาย
น้องฟาร์มกับข้าวปั้นโชว์ตัวหน่อย
โชว์ตัวนิดนึงโชว์ตัวนิดนึง
ค่ะ
โอ้ เขานั่งได้สงบมากเลยเนาะ
ค่ะเขา
ยอดเยี่ยมเลย
ตั้งใจฟังอย่างดีค่ะ
อ่า
กลับไปก็มีทบทวนเหมือนกัน
โอ้สุดยอด
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กินแล้วได้อะไร
อ๋อ เขากี่ขวบแล้วครับลูกชาย
8 ขวบค่ะ
8 ขวบนะ ทำไมจึงทำเพื่อลูกสาวแล้วก็ลูกชายครับ
จะได้มีความสุขคุณภาพชีวิตดี
อืมอืม
เป็นที่ ยกย่อง สังคมให้เกียรติ
อ่า มีธุรกิจเยอะไปหมดแล้วเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ แล้วถ้าประสบความสำเร็จที่ Success More อีกเนี่ยมันมีความหมายยังไงกับชีวิตคุณคิม
คือมีความสุขที่ได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือผู้คนที่
อืม
ทุกข์ทรมาน
อืมอืม
มีเงินเยอะก็ไม่ได้ว่าจะทำให้ชีวิตดี
อืมอืม
สุขภาพสำคัญที่สุดคือถ้าสุขภาพดีสุขภาพร่างกายดีสุขภาพใจก็จะตามมา
อืม อื
อันนี้ก็จะไม่เป็นปัญหาต่อสังคม
ม อืมอืม คนปรบมือได้ ดูสภาวะร่างกายไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนี่ย แล้วเราจะฮึดสู้ยังไงที่จะประสบความสำเร็จ
คือจริงๆแล้วร่างกายไม่สำคัญเท่าจิตใจ
อืมอืม
ความคิดสำคัญที่สุดคือเราคิดว่าเราทำได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ทุกอย่างจะเป็นเรื่องเล็กไปหมด
อ่า
ไม่มีเรื่องใหญ่ค่ะ
เคยคิดไหมว่าสภาวะร่างกายจะเป็นอุปสรรค
ไม่มีปัญหาค่ะถึงจะเป็นลูกน้อยก็ไม่มีปัญหาก็สามารถไปด้วยกันได้
ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลย
ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ
ไม่ใช่อุปสรรคเนาะ ก็หลายๆท่านที่อยู่ข้างล่างนี่ สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะ
ก็
จะกระตุ้นพวกเขายังไงให้สู้กับเราสู้กับคุณคิมเนี่ย
ขอแบ่งปันความสุขแล้วก็ความสำเร็จให้กับสมาชิกเพื่อนๆทุกคนคือเราเดินมาถูกทางแล้วค่ะมี upline มีบริษัทให้ความอบอุ่นแล้วให้คำแนะนำอย่างถูกต้องรับรองไม่หลงทางแน่นอนค่ะ
อืมอืม เยี่ยมเลย ถ้าสำเร็จอีกธุรกิจหนึ่งคือ Success More ประโยคแรกที่จะบอกลูกคืออะไรครับ
ก็ เป็นตัวอย่างให้ลูกดูก็ให้ลูกเดินตาม ก็ ถือว่าเป็นมรดกที่สร้างมาเพื่อลูกค่ะ
ยอดเยี่ยมเลย ก็ตราบใดที่เรายังมีความคิดมีร่างกายที่สู้ได้ก็อยากจะเป็นแม่ที่เป็นแบบอย่างให้ลูกเดินตามถูกไหมครับ
ค่ะ ก็ ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและเดินตาม upline เราเชื่อฟัง upline ไม่ผิดหวังค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยคุณเกมสำเร็จยิ่งใหญ่นะครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวทีมงานมาอำนวยความสะดวกนะครับ ครบแล้วเนาะ ครบถ้วนแล้วโอเค